เป็นเรื่องเราจบเรื่องอสมมูลไปแล้วนะคะ ทีนี้ต่อไปจะเป็นเอกสารความรู้ที่ หนึ่งจุดห้า ก็คือเรื่องสัจจะนิรันดร์ สัจจะนิรันดร์คืออะไร สัจจะนะคะ นักเรียนคำว่าสัจจะไม่แน่ใจว่าเขียนอย่างนี้หรือเปล่า สัจจะแปลว่า เหมือนความจริงอะไรประมาณเนี้ย ถูกไหมอ่า สัจจะคือความจริง ไม่มีสัจจะในหมู่โจรอะไรประมาณเนี้ยนะคะ สัจจะนิรันดร์ก็คืออะไร ก็คือดูความหมายนะคะ คือประพจน์นะคะที่มีค่าความจริงเป็นจริงทุกกรณีนะคะ ซึ่งวิธีการตรวจสอบนะคะว่าเป็นสัจจนิรันดร์เนี่ยทำได้ทั้งหมด สาม วิธีนะคะ วิธีที่หนึ่งคือใช้ตารางค่าความจริง วิธีที่สองก็คือหาข้อขัดแย้ง แล้วก็วิธีที่สามก็คือใช้ความรู้เรื่องสมมูลนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองวิธีแรกกันก่อนนะคะ ส่วนวิธีที่สองนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะใช้วิธีที่สองเป็นหลักนะคะ ส่วนใหญ่แล้วใช้วิธีที่สองเป็นหลัก ส่วนวิธีที่สามมันก็จะมีข้อจำกัดนะคะ ว่ามันเป็นยังไงถึงจะใช้วิธีที่สาม เดี๋ยวเราค่อยเรียนกันนะคะ ทีนี้วิธีแรกก็คือใช้ตารางค่าความจริงค่ะ ทำยังไงนะคะ ดูในตัวอย่างเลยนะคะ จุดประสงค์นะคะ ก็คือเขาบอกว่านักเรียนสามารถตรวจสอบได้ว่าประพจน์ที่กำหนดให้ต่อไปนี้เป็นสัจจานิรันดร์หรือไม่นะคะ ก็แบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดห้า นะคะ เขาจะให้โจทย์มาทั้งหมด หนึ่ง สอง อ่า สองข้อใช่ไหมคะ เดี๋ยวขอครูขอดูก่อนแป๊บนึง อ่ะ สองข้อ สองข้อนี้ทำยังไงนะคะ วิธีการตรวจสอบสัจจานิรันดร์คือ ให้เราเอาโจทย์ที่เขาให้มาให้ประพจน์มาเนี่ย ให้เราเอามาสร้างเป็นตารางนะคะ ให้เรามาสร้างเป็นตารางแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าประพจน์ที่เขาให้มาเป็นสัจจานิรันดร์หรือไม่ ให้มันเรามาดูช่องสุดท้ายค่ะ ช่องสุดท้ายอย่างเงี้ย ถ้าทั้งหมดนี้เป็นจริงทุกกรณี ทุกกรณีนะคะ ทุกบรรทัดเลย ถ้าเป็นจริงทุกกรณีนะคะ ก็จะสรุปว่าเป็นสัจจานิรันดร์ แค่นี้ แต่ถ้ามีบรรทัดใดบรรทัดหนึ่งเป็นเท็จนะคะ ก็สรุปว่าไม่เป็นสัจจานิรันดร์นะคะ ตัวอย่างข้อที่หนึ่งก็คือ P และ Q แล้ว P หรือ Q นะคะ ในที่นี้จะมีประพจน์อยู่ทั้งหมดสองประพจน์ ก็คือประพจน์ P กับประพจน์ Q นะคะ นักเรียนก็สร้างตารางค่าความจริงที่แตกต่างกันได้ทั้งหมดสี่ค่า ก็คือจริงจริง จริงเท็จ เท็จจริง แล้วก็เท็จเท็จนะคะ ทีนี้อันแรกก็คือให้นักเรียนมาเชื่อมค่ะ เชื่อมด้วยอะไร อ่ะ วงเล็บแรก P และ Q ก็จริงและจริงได้จริง จริงและเท็จได้เท็จ เท็จและจริงได้เท็จ เท็จและเท็จได้เท็จ ต่อไปนะคะ นักเรียนก็มาหาวงเล็บนี้ก็คือหรือ จริงหรือจริงได้จริง จริงหรือเท็จได้จริง เท็จหรือจริงได้จริง แล้วก็เท็จหรือเท็จได้เท็จ แล้วก็เอาสองอันนี้ค่ะ มาเชื่อมกันด้วยถ้าแล้ว จริงแล้วจริงเป็นจริง เท็จแล้วจริงได้จริง เท็จแล้วจริงได้จริง แล้วก็เท็จแล้วเท็จได้จริงนะคะ สรุปแล้วเราก็มาดูช่องสุดท้ายตรงนี้ว่ามันเป็นจริงทุกกรณีไหม ซึ่งคำตอบในที่นี้ก็คือเป็นจริงทั้งหมดใช่ไหมคะ ถ้าเป็นจริงทั้งหมดในข้อนี้เราก็จะสรุปว่าเป็น สัจจะนิรันดร์ค่ะ อืม เป็นสัจจะนิรันดร์นะคะ ทีนี้ต่อไปมาดูข้อสอง P และ Q P และ Q แล้ว R ก็ต่อเมื่อ P แล้ว Q แล้ว R ให้นักเรียนทำข้อนี้นะคะ แล้วดูว่าข้อนี้เป็นสัจจานิรันดร์หรือไม่ วิธีการดูก็คือทำไปตามตาราง แล้วก็ดูช่องสุดท้ายตรงนี้ค่ะว่าช่องสุดท้ายตรงนี้เป็นจริงทุกกรณีไหม ทุกกรณีหรือไม่ ถ้าเป็นจริงทุกกรณี เราก็จะสรุปว่าข้อนั้นเป็นสัจจานิรันดร์ แต่ถ้ามีเท็จโผล่มา สมมุติว่าตรงนี้เป็นเท็จ เราก็สรุปว่าไม่เป็นสัจจานิรันดร์นะคะ อ่ะ ทำข้อเดียวนะคะ วันนี้ง่ายๆ